ค่ะเดี๋ยวรับพรจากพระเดชคุณพระอาจารย์ใหม่ค่ะ รับพรอีกรอบหนึ่งเพื่อรับ การทำวัดสวดมนต์ต่อนะคะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตปันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยาเตสสาทุขโลคาพยาเวลา โซกาสันตุจุปัตถวาเนการตรายาปิวินาสันตุจเตสสาสยสิทธิธนังลาภังโสทีภกยังสุขังพลัง สิริอายุจะวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะ ศิวะสิทธิภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต
สาธุ